เผยภาพปัจจุบัน ลูกแฝดชายหญิงแดจังกึม โตแล้วน่ารักทั้งคู่ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา นางเอกในตำนานของประเทศเกาหลีใต้ อย่างอียองเอ ผู้รับบทแดจังกึมในซีรีส์ยอดฮิตแดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง ได้โพสต์ภาพจำนวนหนึ่งในบัญชีอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นมีใจความว่าในวันที่หิมะแรกตก คอยระมัดระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 กันด้วยนะคะ แต่ก็ตามก็ดีดูเหมือนภาพลูกแฝดชายหญิงของเธอ ที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานนั้น จะได้รับความสนใจมากกว่าคุณแม่อย่างตัวเธอไปซะแล้ว โดยตอนนี้เด็กๆทั้งสองคนดูเติบโตมากขึ้น และทั้งคู่ก็หน้าตาน่ารักน่าชัง ส่อแววว่าโตขึ้นจะสวยหล่อไม่แพ้คุณแม่อย่างแน่นอน สำหรับอียองเอ เธอได้แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มจองโฮยองในปี 2009 และกลายเป็นคุณแม่ของลูกแฝดชายหญิงที่มีชื่อว่าจองซึงควอเพศชาย และจองซึงบินเพศหญิง ตั้งแต่เมื่อในปี 2011 เป็นต้นมา